ก็รู้อยู่เนาะ เขาก็ประกาศอยู่เนาะค่ะ ถ้าว่าเนาะ เขาก็ประกาศอยู่ กลัวโควิดก็อยู่บ้านเหมือนคุณยายนะคะ เขาเรียกว่าเข็นฝ้ายบ่คะคุณยาย สาวเข็นฝ้ายค่ะ อันนี้ยายเข็นฝ้ายนะคะ บ่แม่นสาวนะคะ
โอ้
ยายเข็นฝ้ายค่ะ
72 ปีแล้วเด้อ
อายุก็ 72 ปีแล้วคุณยายว่า
ที่เดียว ที่เดียว ท่านช้างนี่มาเด้ มาไกลอยู่ดอก มาแต่ใน
มันออกเป็นเส้นได้
ไปได้แหละ เฮาก็ระวังเฮา
เราเข็นฝ้าย ย้านโควิดก็เลยเข็นฝ้าย อยู่เฮือนเนาะยายเนาะ อยู่ห่างระยะ เว้นระยะ 2 เมตรเด้อค่ะคุณยาย อย่านั่งคือเดี๋ยวอย่าเพิ่งกอดลูกกอดหลานคักเลยเด้อ อดเอา
หลานเอาไปนอนแต่บ้านน้อยทุ่งมาเมื่อคืนนี้
ค่ะ
นอนได้คืนนึงดอกมากะ นอนน้ำตาคนเขาบอกหิน ไปพุ่นแพงหลาย เขาให้มีขัง เขาก็ออกมาเป็นทาง
แม่นแม่นเนาะ
คนเขาบ่อีกนะ เราคือเดียวเขาอีตมแล้ว แม่มาแล้วไอ้น้อยว่ากันแพงหลานว่ะ อุ้ยแพงหลานแล้วลูกตาย
แพง แพงหลานก็อดเอาเนาะ
แพงหลานยังยี่ห้ออุ้มหลาน เมื่อกี้นะมีเฮาอยู่ตมว่าฮะ แม่มันนะบุ